เรื่องนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมคะสำหรับทางด้านของไอซ์ ปรีชญานะคะเป็นนางเอกร้อยล้านที่จู่ๆค่ะนึกคลึ้มอะไรไม่รู้คุณผู้ชมคะเธอออกมาไลฟ์สดนะคะพูดคุยกับแฟนคลับบรรดาที่ผู้ติดตามในช่องใหม่ของเธอเนี่ยเพราะว่าเธอเปิด TikTok ใหม่ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เนี่ยไอซ์เองก็หลายๆคนที่มีการติดตามจะทราบดีว่าไอซ์ก็เพิ่งประกาศเปิด TikTok ใหม่เพราะก่อนหน้านี้ช่องเก่ามันปลิวไปมันถูกปิดกั้นเพราะเหมือนไปเข้าข่ายละเมิดกฎอะไรแบบนี้ซึ่งเจ้าตัวก็งงเหมือนกันเพราะไม่เคยลงคลิปอะไรว่าวิวอะไรขนาดนั้นทำไมช่องถึงปลิวไปก็ไม่รู้ก็เลยเปิดขึ้นมาใหม่แต่มาคราวนี้ค่ะก็ถูกปิดกั้นการมองเห็นทันทีคลิปเนี่ยปลิวไปแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าตัวมีการออกมาไลฟ์สดตอนอาบน้ำคุณผู้ชมแน่นอนว่าด้วยความที่อาบน้ำค่ะโอ้โหคราวนี้แหละค่ะไม่พ้นคนที่เข้ามาดูนะคะมีการบันทึกคลิปเอาไว้แล้วแชร์ออกไปว่อนโซเชียลตอนนี้เลยค่ะในคลิปนะคะก็น่าจะเป็นช่วงที่ไอซ์เนี่ยเหมือนจะเพิ่งตื่นนอนหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะคะก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำเพื่อถูสบู่เจ้าตัวมีการนำผ้าเช็ดตัวเนี่ยก็ปิดบริเวณจุดสงวนต่างๆก่อนที่จะลงอาบน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าระหว่างที่ถูสบู่อยู่นั้นค่ะผ้าขนหนูเนี่ยเกิดหลุดทั้งท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างเลยหลุดออกมาเลยจึงทำให้คนที่เห็นแล้วก็คนที่ติดตามไลฟ์ดูไลฟ์สดอยู่ณขณะนั้นเห็นเต็มๆเลยแต่ไม่นานค่ะไลฟ์สดดังกล่าวเนี่ยปลิวหายไปอย่างรวดเร็วนะคะงานนี้ทำให้แฟนๆต่างเป็นห่วงแล้วก็พากันเข้าไปตักเตือนนางเอกสาวบอกว่าเนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังหน่อยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเพราะกลัวว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับความเสียหายรวมถึงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงตามมาด้วยแฟนคลับก็เป็นห่วงนะคะบางคนถึงขนาดที่ออกมาบอกว่าเนี่ย save ตัวเองหน่อยพี่ไอซ์ save ตัวเองหน่อยคือแบบว่าคลิปตอนอาบน้ำตอนนี้คือหลุดไปเต็มโซเชียลแล้วในขณะเดียวกันค่ะก็มีบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าคลิปไลฟ์อาบน้ำหลุดไปเยอะเลยทำไมไม่ save ตัวเองเลยคะเป็นห่วงนะคะถ้าตั้งใจให้เห็นคือผิดหวังมากเลยแต่ทางนี้ทางนั้นค่ะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรคงต้องรอฟังจากปากของไอซ์นั่นดีกว่าค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ